โฉมเป็น G30 แล้วอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแปลงมาจาก F10 เป็นรุ่นใหม่ทันสมัยมากๆนะเห็นไหม F02 เนี่ยมันไปอย่างไรได้บ้างไปรุ่นไหนได้บ้างข้าม body ได้ไหมเดี๋ยวมารีวิวให้ดู สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับในสมาชิกในเพจนะครับบอกว่าเฮียไม่ทำ BM บ้างเหรอต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ BM ก็ทำนะฮะและหลายรุ่นด้วยแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้โปรโมทเพราะว่าตอนนี้งานแปลงโฉมของตัว Alphard Vellfire Lexus นะครับแล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยงานก็เข้ามาจำนวนมากนะครับ BM เนี่ยสำหรับส่วนใหญ่ลูกค้า BM เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่เคยทำกับเฮียนะครับก็เลยทราบนะครับก็เลยเอาเข้ามาทำอย่างตัวอย่างของคันนี้นะครับคุณดูนะตัวอย่างของคันนี้กำลังจะส่งรถเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ โฉมเป็น G30 แล้วอ่ะดูนะครับเป็นรุ่นใหม่ทันสมัยมากๆนะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องให้ดูชัดๆนะครับว่าโอ้มันน่าแปลงไงแล้วก็ด้านฝั่งนี้นะครับเป็น BMW ตัว F02 นะครับนี่ครับ F02 เนี่ยมันไปอย่างไรได้บ้างไปรุ่นไหนได้บ้างข้าม body ได้ไหมนะครับรุ่นนี้แปลงเป็น LCI แล้วอย่างหรูเลยเดี๋ยวไปชมกันเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูครับคันนี้ก่อนเลยครับเห็นโฉมภายนอกแบบนี้นะครับโฉม G30 แล้วนะฮะดูนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแปลงมาจาก F10 นะครับคุณดู F10 เนี่ยตอนนี้ราคานะครับในตลาดรถเนี่ย เข้าไปดูได้เลยนะครับ search ดูได้เลยราคาเนี่ยไม่ข้ามล้านแล้วซึ่งถ้ามันหน้าโฉม G30 นี้ได้นะรถตอนนี้นะขายอยู่ 4-5 ล้านไม่ต่ำกว่า 4-5 ล้านนะครับน่าทำไหมครับเห็นไหมโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบไฟมันเท่แค่ไหนครับเปิดไฟฉุกเฉินหน่อย นี่ฮะไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยว ด้านข้างนี้ สตาร์ทรถเลย เปิดไฟหน้าเลยระบบไฟหน้านะเป็นระบบออโต้นี่ครับนี่แล้วคุณดูนะครับ ไฟสว่างมากนะครับ ไฟสว่างมากนะครับแล้วเป็น RHD นะครับก็คือสำหรับรถพวงมาลัยขวานะครับนี่ฮะแล้วมีเครื่องตั้งระดับไฟของเราให้เรียบร้อยนะครับเราตั้งระดับไฟให้มาตรฐานเลยนะครับตัวนี้ นะเห็นไหม คือทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไฟไม่ไปแยงตาชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายคุณดูนี่ ชุดไฟหน้ามีโปรเจคเตอร์เลน LED 2 ลูกเลยเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายด้าน diffuser ปลายท่อนี่เป็นของ M-Tech นะครับ ดับรถเลยเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ เปิดไฟหรี่นี่ครับไฟต้อนรับเวลาเขาวิ่งครับนี่ เห็นไหมครับ แต่นี้เนี่ย แสงกล้องมันตัดนะผมบอกไว้ก่อนแต่นี้มันต้องดูใกล้ๆนี่ จริงๆมันนี่แสงกล้องมันตัด <laughs> เอาโอเคสตาร์ทรถ นี่ฮะเบรก ฟุกฉุกเฉิน ไฟเลี้ยววิ่งเป็นเลี้ยววิ่ง dynamic แบบนี้นะครับนี่ โอเคไฟถอย นี่ครับถอยเป็น LED สีขาวนะครับมีตัดหมอกหลังไหมตัดหมอกหลังมีตัดหมอกหลังด้วยนะครับนี่ฮะทั้งสองข้างเลย โอเคครับถอยได้เลย นี่ฮะจาก F10 นะครับแปลงชุดนี้อย่างเท่นะฮะ รายละเอียดของกล้องมันไม่ค่อยดีนะครับเวลาไปถ่ายมันจะกระพริบแบบนี้เดี๋ยวเราออกมาดูกลางวันนะฮะเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าไฟไม่ได้ดับนะครับเมื่อกี้ไฟไม่ได้ดับโอเคถอยมาเลย นี่ฮะมาดูกลางวันนี่ครับนี่ฮะไม่ได้ดับนะครับนี่ เห็นไหม รายละเอียดกล้องมัน ไม่คมชัดนะนี้ด้านนี่ครับอันนี้คือการผลการของแปลงโฉมดูด้านข้างนะครับโอ้โหมี M Performance นี่ มีไฟหรี่ด้วยครับสตาร์ทรถมาไฟหรี่ติดนะครับด้านข้างแก้มข้าง เนี่ยโฉมหน้าคุณได้แบบนี้นะฮะ F10 น่าทำมากนะครับคุ้มมาก นี่ฮะอย่างที่บอกนะครับงานแปลงเบนซ์กับเอาผ่านเล็กซัสนี่เรามากันเพียบเลยนะครับ นี่อันนี้222 222นะครับแปลงเป็น222นี่นะครับตัวนี้ F02 ทำเป็น LCI นี่ครับด้านท้ายก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าระบบแท้นะครับตัวนี้ไฟแท้ กันชนหน้าแท้เป็น LCI ทั้งหมดเลย นี่ฮะ นี่ครับกันชนหน้าแท้ LCI โอเคครับท่านผู้ชม และจริงๆแล้วนะ F02 ตอนนี้ผมสามารถทำแปลงข้าม body เป็น G12 ได้เลย ซีรีส์ 7 G12 ตอนนี้อยู่เท่าไหร่รถกี่ล้านอะเกือบ10 ล้านอะ นี่ครับ F02 ตอนนี้ในตลาดรถขายกันไม่ข้ามล้านแล้วนะคุณไปดูได้เลยน่าทำมากๆ F02 ข้ามเป็น body เป็น G12 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับอย่างคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ Mercedes-Benz W221 เนี่ยแปลงข้าม body มานี่ หรูหราอลังการเลยฮะเห็นไหม เป็นโฉมไมบัค222 โคตรหรู นะเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับของรุ่นนี้และรุ่นนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้คนติดตามเยอะมาก AH20 นะครับไปหน้าไหนได้บ้าง AH20 นะครับนี่ ไปหน้า Lexus แล้วนะครับ หรือว่าจะไปหน้าเอาผาด30นี่สองหน้านะครับใครชอบหน้าไหนก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับโอเคครับ